เฮ้ย เฮ้ยแสนแปดอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะสองแสน <laughs> เอ้ย ถามจริง เฮ้ยผมไม่ได้หวังเลยนะไปเนี่ย กิจกรรมหาเงินตีบวกโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับผมมาเรามาดูสักหน่อยสิว่ารอบนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมว่าจะเล่นสักหมื่นหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าหมื่นหนึ่งนี่มันโอ้โหเฮียภาพแม่งเล็กชิบหายอ่ะกูไปเล่นในเว็บแล้วกันไอ้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นมาเออโอ้ยชัดแจ๋วขึ้นเยอะนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าถ้าเติมหมื่นหนึ่งได้ร้อยสิบเอ็ดบวกนะครับผมโอ้โหกุลลงกุลิตมันจะไปไหนไกลวะอ่ะกดมาเลยแล้วกันนะครับผมหมื่นหนึ่งนะกิจกรรมรอบเนี้ยไม่หวังอะไรมากนะครับผมขอแค่อ่าได้เงินมาให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าผมจะเอางบเนี่ยไปตีบวก อาร์ ไนน์ ขึ้นห้านะครับอ่ะอิ่มอิ่มจุกจุกทีเดียวจบไปกิจกรรมนี้นะจะได้ไม่ต้องมาประสบพบเจอกันอีกนะครับผมได้เหรียญมา หนึ่งพัน เหรียญนะครับรูปแบบกิจกรรมนี้เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปกดรางวัลผู้จัดการมาก่อนนะเป็นอ่าร้อยสิบเอ็ดนะครับผมการันตีแล้วก็แถมเงินอีกนิดหน่อยนะครับที่เหลือก็เป็นพวกอ่าบวกแปดนะการันตีบวกแปดด้วยนะครับไม่ใช่สุ่มนะเนี่ยเอามาเลยเอามาเลยเราเน้นเงินอยู่แล้วนะครับวันนี้วันนี้ใส่เสื้อโทนเดียวกับกิจกรรมด้วยรู้สึกว่าเออเหมือนดวงมันจะมานะเหลืออีก สี่พัน เดี๋ยวเก็บไว้กิจกรรมรอบหน้าดีกว่าเผื่อเผื่อรอบนี้แม่งเจ๊งไงรูปแบบหนึ่งมีลุ้นไอคอนนะครับรูปแบบสองเป็นไอคอนร้อยแปดก็อ่ามันจะให้เลือกรางวัลก่อนนั่นแหละนะว่าเราจะเลือกอะไรโอ้โห ร้อยเจ็ดเก้าหกเฮ้ยเรามาเรามาหมื่นหนึ่งเราไปสุดดีกว่านะครับเอาห้าดาวไปเลยซึ่งมันจะการันตีบวกแปดนะครับ stat เก้าเจ็ดนะแต่ว่าถ้าเป็นอันอื่นอันนี้อุ้ยอันนี้มันก็ไม่ได้ไอคอนล้วนอะเนาะมันก็มีปะปนมาด้วยอันนี้เก้าหกบวกแปดแต่ว่ามีแต่ปีอะไรก็ไม่รู้ว่ะอ่ะเอาใบนี้แล้วกันมากดมาเลยครับผมแล้วเราก็ไปกดรูปแบบที่สองนะครับอ่าหนึ่งร้อยครั้งอ่ะประเดิมทีแรกหนึ่งร้อยครั้งก็น่าจะได้น้ำได้เนื้อบ้างแล้ววะได้มาหกว่ะเออขาดอันเดียวได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครั้งต่อๆไปเนี่ยกดทีละยี่สิบก็น่าน่าจะพอแล้วมั้งยี่สิบเหรียญเนี่ยน่าจะไม่ยากนะอีกอันเดียวเองอ่าโอเคมาแล้วเรียบร้อยเออต้องอย่างนี้ดิวะเอามาเลยไหนดูซิเอ้ยเดี๋ยวนะเอามันไม่ได้การันตีบวกแปดนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหมึงก็ช่างสรรหาภาพที่มันแบบมันโทนสีมันกลืนนะนึกออกปะ <laughs> มองภาพเล็กผมมองไม่เห็นนะเว้ยว่ามันแบบว่าสุ่มอะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าการันตีนะใบเนี่ยโอ้โหตายแล้วสายตากูอ่ะกดรับมากดรับมาให้หมดครับผมถ้าเราเลือกการันตีมันก็จะเป็นปีกากหน่อยใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นพวกนี้ก็เฉยๆอ่ะผมผมก็อ่ะเอานี้แล้วกันเอามาอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็กดรูปแบบที่สอง สองร้อยเหรียญเหมือนเดิมนะครับจัดไป โอ้ห้าว่ะไอ้เหี้ยเริ่มน้อยลงแล้วเนี่ยมัน มันเริ่มน้อยลงแล้วเนี่ยอามาหกแล้วอามาเจ็ดแล้วเอ้ยเราจะได้กี่ใบวะสุ่มถึงแปดแต่คือมันเป็นสุ่มถึงแปดที่แบบว่ามันหกถึงแปดอยู่นะมันก็อย่างน้อยก็ได้บวกหกอยู่นะไหนๆก็ไหนๆผมว่าเราเอาใบนี้รัวๆเลยดีกว่าห้าดาวเนี่ยอ่ะจัดมาปั๊บแล้วก็ refresh สองสามทีนะเคลียร์ดวงแล้วก็กดอีกสองร้อยเหรียญห้าเอ้ยเจ็ดเลยว่ะโอ้โหเอาเรื่อง <laughs> เอ้ยรอบนี้เอาเอาเอาแสดงว่าสูตรเรามันส่งผลนะครับผมนี่สลับสองสามทีแล้วก็กดใหม่ โอ้ยห้าห้าวะที่เสียงหลงเลยสัตว์ <laughs> เหลืออีกสองทีก็อ่ะไล่ไปสองทีสองทีรอบหน้าต้องมาแล้วอ่ะโอเคอีกทีนึงมาเลยไหมยังวะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เต็มอยู่เลย <laughs> ทำไมหมดเร็วจังวะแล้วแล้วเหลือแค่อันเดียวคือมึงคิดว่ากูจะเล่นต่อไม่มีทางกูไม่เล่นต่ออยู่แล้วไอ้มาไอ้มาดักมาล่อกูอันเดียวแบบนี้กูกูไม่ง้อไม่ง้ออยู่แล้วนะครับชินแล้วว่ากันเถอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วเนี่ยเหรียญเราหมดแล้วนะครับแล้วก็ได้ตั๋วมาหกอันนะตั๋วสะสมเนี่ยถามว่าเอาจริงควรกดเพิ่มแล้วก็ไปเอาไอ้สุ่มหกถึงแปดไหมมันก็มันก็น่านะแต่ว่าแต่ว่าผมผมไม่เอาหรอกผมเน้นเงินกิจกรรมเนี่ยผมจะเอาเงินไปตีบวก อาร์ ไน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การ์ดเก้าสิบเจ็ดการันตีอะไรเนี่ยผมว่ายังยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะผมลุ้นกับไอคอนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมากกว่า <laughs> เอาโอเคไปเปิดรางวัลในเกมกันเลยดีกว่าครับ เอางี้ดีกว่าเว้ยทุกคนคือถ้าเกิดว่ามันเกลือจริงๆอะนะเดี๋ยวผมไปกดเพิ่มดีกว่าแต่ผมว่าคือเติมไปหมื่นหนึ่งมันไม่น่าจะเกลือนึกออกปะเออแต่ถ้ามันเกลือจริงผมไปกดเพิ่มให้มันหมดหมดไปเลยดีกว่านะครับผมแต่หวังว่าจะไม่เกลือนะ <laughs> แม่งเอ้ยปากก็บอกว่าไม่ง้ออย่างนั้นอย่างนี้นะแต่สุดท้ายก็แอบหวั่นไหวบ้างเรามาดูการ์ดเงินก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมมีแสนหกนะทุกคนโอ้โหผมว่ารอบนี้ผมน่าจะได้แน่นอยู่นะกดทีละหมื่นนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังอะเอาจริงกดทีละหมื่นเนี่ยรู้ละเอียดนะผมผมก็พูดบิ้วกำลังใจตัวเองไปงั้นแหละสองแสนสามแล้วนะครับผมโอเคโอ้ตอนนี้โดเราขึ้นสามอยู่แล้วใช่ไหมก็ก็เหลือสี่กับห้าเนาะหามาตุนไว้เยอะๆเพราะเดี๋ยวมันก็ละลายหายอยู่ดีใบแรกไม่พูดล่ำทำเพลงกลัวใบนี้ก่อนแล้วกันกลัวใบนี้ก่อนเลยว่า rate มันดีหรือเปล่านะครับผมเก้าสิบเจ็ดคละปีสุ่มหกถึงแปดนะครับเรามีสามชิ้นนะเดี๋ยวดูสามชิ้นนี้ก่อนว่าเอ้ยมัน rate มันดีหรือเปล่าการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าดีก็เออน่าสนใจลงทุนอยู่คือถ้ามันเป็นพวกปีใช้งานแล้วได้บวกแปดมาเออมันได้เฮอยู่นะเพราะฉะนั้นผมเปิดทีละสามเลยดีกว่ามันจะได้เอาตัวที่ดีที่สุดมาให้เลยนะครับผมไม่ต้องลุ้นเยอะใบแรกขอแบบแจมๆไป ไฟมา พึบ ธงเยอรมัน ซี เอ เอ็ม โอ้โห เอเฟนแบกเท่าไหร่แสนแปดอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยแสนแปดอยู่นะ <laughs> ไอยเดี๋ยวนะเอฟเฟนแบกเหรอเฮ้ยเอาเอาอยู่เพราะว่าผมอ่ะมีเอฟเฟนแบกตัวไอคอนที่เป็นตัวรับใช่ไหมแต่ผมคิดว่าผมน่าจะขายแล้วผมไม่เคยใช้เวอร์ชันตัวรุกเลยนะเอฟเฟนแบกเดี๋ยวเอาไปใส่แทนตัวเก่าก่อนเนี่ยตัวเก่าผมมีเป็นไอคอนบวกห้าเนี่ยตัวเป็นตัวเป็น ซี เอ็ม เนี่ยแต่อันนี้เป็น ซี เอ็ม ว่ะไม่แน่ใจว่าถ้าเอามาใส่แทนใครสักคนที่แบบใส่แทนใครดีกว่าเออผมจะเอาใส่แทนใครเนี่ยคือตอนเนี้ยโมดิตใช้เพราะว่าเก่งนะครับแต่แรมซี่เนี่ยมันราคาดี stat สวยก็จริงแต่ใช้ผมว่ามันยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะถ้าเป็นไม่ได้ถ้าใส่เอฟเฟนแบกได้นี่ก็แจ่มเลยนะครับ stat น่าจะสูงกว่าอยู่แล้วไหมร้อยยี่สิบสาม <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโกงซึ่งถ้าเอามาเล่นตำแหน่งถนัดเนี่ยเอ้า เดี๋ยวนะมึงเป็น ซี เอ็ม แต่พอไปจับเล่น ซี เอ็ม แม่ง stat เสือกลดนะอะไรวะเนี่ยร้อยยี่สิบสี่อ่ะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าด้วย stat ของเอฟเฟนแบกอะ role มันจะเป็น feel box to box อยู่แล้วนะครับผมให้โมดิตเขาเล่นเป็นตัวรุกไปก็ได้แบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าอารอนแรมซี่ผมมีโอกาสโดนตีบวกไปกับโรนัลโดเลยนะ เพราะเราได้เป็นแบบมาแล้วไงเออดีดีดีวันนี้ถือว่าประเดิมสวยมากนะครับผมแต่ขอแวะดู stat หน่อยแล้วกันนะโอ้โหความเร็วร้อยสิบเจ็ด speed speed ต้นร้อยสิบสามนะครับพลังการยิงโอ้โหแม่เจ้าถึงมันจะเป็นอ่าตำแหน่งมัน ซี เอ็ม ก็เถอะแต่ว่าเล่นไส้ในจริงๆเนี่ยเห็นไหม ซี เอ็ม มันค่าพลังเยอะกว่านะก็อารมณ์ตัวไอคอนแต่ว่า stat สูงกว่านะครับผมโอ้โหเฮ้ยเอาว่ะทีมกูเริ่มแบบว่าสวยสดงดงามแล้วนะจะเหลือก็แค่วารานนี่แหละนะแล้วก็โรนลโดที่มันแบบสียังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มาหาตังหาตังใบต่อไปเอ๊เดี๋ยวนะอันนี้เก้าหกเอ้าผมมีมันมันการ์ดเดียวกันกับเมื่อกี้เปล่าวะอ่ะลองเปิดดู แต่แต่เห็นเอฟเฟนแบกมาแบบเมื่อกี้แล้วก็อยากอยากยัดอีกใบหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป ตาเกียฟิโก้ร้อยสิบเอ็ดว่ะใบต่อไปเอาเป็นโอ้เอาร้อยสองเอ้ยใบนี้น่าลุ้นนะมันบวกแค่ห้าจริงก็จริงแต่ว่า stat มันร้อยสองเลยนะเว้ยทุกคนไปเลยแล้วกันไหนดูซิ ขอเนื้อเนื้อ โอเค เอโต้ร้อยสิบนี่เรามาเปิดอันล่างๆดีกว่าเนี่ยรอกันอยู่เต็มเลยเนี่ยการันตีก่อนเลยขอการันตีบวกแปดก่อนเลยนะครับผมเปิดตามสัญชาตญาณไม่ต้องเรียงอะไรทั้งนั้นนะตอนเนี้ย overall เก้าสิบเจ็ดนะครับการันตีบวกแปดแล้วก็มีสุ่มปีที่แบบว่าก็เดี๋ยวไปดูตัวข้างในดีกว่าว่าราคามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับสำหรับการ์ดใบนี้ไป ไฟต้องมาอยู่แล้วใช่ไหมใบเนี้ยมาเปล่าวะมา เดนมาร์ก เอส ที โอยูซับโพเซนหมื่นหกโอ้โหแม่งเอ้ยไอตัวไฟเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันต้องเท่าไหร่นะมันต้องร้อยสิบบวกใช่ไหมมันจะมีอ่าอุ้ยร้อยเจ็ดเหรอร้อยเจ็ดนี่ถ้าได้บวกห้านี่ก็ลั่นๆเหมือนกันนะแต่คงยากว่ะน่าจะยากน่าจะยากเปิดผานดวงไปก่อน โอเคไอเหี้ยผานจริงๆร้อยสิบเอ็ดเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ร้อยสิบเอ็ดแต่ไม่มีไฟนะแสดงแสดงว่าผมน่าจะจำผิดเดี๋ยวผมขอเช็คคอมเมนต์คลิปเก่าก่อนนะว่าอ๋ออ๋อมันต้อง หนึ่งหมื่น เอ็ม ถึงจะ walk out โอเคเพิ่งจะยี่สิบหกเองนะขี้หลงขี้ลืมซะละหลังก็ปวดเอ้ย <laughs> ตายแล้วใบต่อไปเอานี่เลยสุ่มถึงแปดนะครับแต่ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆมันจะมีไอ้นี่ด้วยนะเห็นปะมันจะมีสีทองแดงอยู่ข้างหลังด้วยนะครับต้องระวังมันจะออกอีตรงนี้แหละกูว่าเนี่ยเอาไป ขอเอาโอ้โห ไอ้เหี้ยให้ให้กูพูดให้เสร็จก่อนก็ได้มันก็ใจร้ายพูด draft ร้อยห้าสิบนะครับผม overall เนี่ยอ่าต่ำสุดมันโอ้เจ็ดสิบสี่นะเจ็ดสิบสี่เลยเหรอวะแบบนี้น่าจะคัดลำบากนิดนึงนะทุกคนแต่ผมอาจจะต้องเกณฑ์ stat สักนิดนึงนะจะได้ไม่ต้องน่าเกลียดมากคัดคร่าวๆแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขอคัดสักครู่นะครับโอเคฟีฟีมิโน่ดีกว่าว่ะเอานักเตะลิเวอร์พูลเข้ามาดีกว่านะครับผมอ่ะใส่มาเลยร้อยห้าสิบพอดีนะครับซาร่าขอแบบว่านะพวกร้อยจงร้อยเจ็ดทั้งหลายเนี่ยซาร่านูเยสฟันไดกุนาเต้เงี้ยเออแม่งได้ฟีมิโน่เนาะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรใบนี้เรายังไงก็ได้ขอแค่มัน top tier นิดนึงนะขอ top tier นิดนึงไม่เอาไม่เอาท้ายตารางนะขอแบบว่าใส่เสื้อสีแดงนะครับผมไป ถ้าใบดีเฮียใบหน้าต้องเฮงนะไม่ขออะไรมากไฟมา ฝรั่งเอ้ยโคนาเต้ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่ว่ะ อาร์ บี ว่ะบาเยิร์นปาวาไหม โอ้โหชัดเลยไอ้เหี้ยสองแสนสองแสน <laughs> เอ้ยถามจริงสองแสนเลยเหรอวะตัวนี้เฮ้ยผมไม่ได้หวังเลยนะแบบเนี้ย <laughs> ไม่ได้หวังแต่เสือกได้นะครับผมโอ้เบนจามินปาวาครับสองแสนสองครับทุกคนโอ้โหแบบนี้แบ็คขวากูสะเทือนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่ เอฟ พี มันไม่พอหรอกแต่ว่าใส่มาในทีมก่อนดีกว่าแบบว่าให้มูลค่ามันเท่ๆหน่อยนะครับผมฟิโก้มึงไปเลยไหนดูซิเบนจามินโอ้โหเหี้ยร้อยสิบแปดไอ้เหี้ยแบ็คขวา stat ร้อยสิบแปดเดี๋ยวผมขอลองใส่มาเล่นๆแทนไอ้เจ้าไอ้นี่หน่อยนะอ่าเอ้ยเดี๋ยวนะเอ่อเอเรคูล่านะครับผมใส่มาร้อยยี่สิบสองเลยว่ะแต่ว่าคุณดู เอฟ พี เดี๋ยว <laughs> ไอ้เฮ้ยผมจะลด เอฟ พี ด้วยวิธีไหนอีกวะเนี่ยเพราะว่านักเตะผมมันคุณดู stat ดินึกออกปะคือมันมันยากว่ะความเร็วร้อยยี่สิบหก speed ร้อยสิบเจ็ดนะครับส่งสั้นเปิดบอลดีหมดเลยนะโอ้โหรูปร่างดีด้วยรูปร่างดีด้วยนะทุกคนแต่ว่าตำแหน่งแบ็คอะเนาะผมว่าเอาไปเขาเรียกว่าอะไรอะลด เอฟ พี ดีกว่าแล้วก็ไปใช้ตัวอื่นที่มันโหดกว่านี้ผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะแต่คือ stat มันมันล่อหน้าล่อตาผมจริงๆว่ะเออหรือถ้าใครมีลู่ทางในการล็อกหลบค่า เอ พี เดี๋ยวก็บอกผมหน่อยนะคือผมอยากเอาใส่เข้าทีมเหมือนกันแต่ใส่ไว้งี้ก็ดีนะเท่ดี <laughs> ใส่ไว้หลอกตาตอนเล่นจริงแม่งเล่นไม่ได้หรอกว่า เอ พี แม่งเกินไปสิบสองอะมูลค่าทีมนี่ขึ้นมาเป็นกองนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เฮอขอเฮอหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมขอส่องเบนจามินปาวาหน่อยนะปาวาที่ผมเปิดได้เนี่ยเอ่อใบนี้ใช่ไหมบวกแปดมีคนตั้งรับด้วยนะทุกคนเฮ้ยหรือผมขายไปเลยวะผมขายไปเลยนี่ผมก็ได้ตังค์มาเยอะเหมือนกันนะเออน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวแต่ผมเดี๋ยวผมรออ่านคอมเมนต์ก่อนดีกว่าว่าควรเก็บหรือควรขายอะไรยังไงนะเพราะเอาจริงๆอ่ะโดยตำแหน่งอ่ะมันมันค่อนข้างเปลือง เอฟ พี แหละใช่ไหมล่ะเอาไปลงกับตัวอื่นดีกว่านะครับผมอ่ะมาใบสุดท้ายใบสุดท้ายของวันนี้นะครับไอคอนร้อยสิบเอ็ดขออีกได้ไหมอย่าอย่าว่ากันยี่เลยนะคือกูพอเพียงมานานแล้วกูขออีกได้ไหมไหนไหนดวงกูแม่งก็มาแล้วอ่ะไหนไหนดวงก็มาแล้วอ่ะไอคอนร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเอาหน่อยขอแบบได้เฮก็พอไม่ต้องแพงมากขอแบบได้เฮหน่อยเพราะว่าผมเปิดไอคอนหลังๆมาแม่งมีแต่เฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเอามาไอคอนร้อยสิบเอ็ดกูยืนขึ้นเลยกูยืนขึ้นรอเลยใบนี้ดวงมาแบบนี้ไปเลยแล้วกัน ยังไง ยังไง เอา เหี้ยไม่เคยทำให้กูผิดหวังไอ้เหี้ยการ์ดไอคอน หกพัน เอ็ม กูถามจริงไหนๆก็มาหน้านี้แล้วเอากูขายเอฟเอ็นแบกทิ้งเลยแล้วกันปล่อยไปเลยนะครับผมเอาเดี๋ยวผมปล่อยตามเลยผมแจกเลยแล้วกันนะแล้วก็ลืมๆชาบี้ไปแล้วกันเรามานั่งเสพเอฟเอ็นแบกกับเบนจามินปาวากันดีกว่านะครับผมเห็นแล้วก็ชื่นใจไอสัตว์แต่เล่นไม่ได้